ตอนนี้ผมอยู่ที่ ดอยช้างนะครับ ระหว่างทางที่ จะไปฟาร์มแกะนะฮะอาข่าฟาร์มวิวนะครับ นี่ก็ จะเป็นบรรยากาศ ประมาณช่วงบ่ายๆนะฮะ <laughs> ฟาร์มแกะนะฮะ ตรงนู้นจะเป็นฟาร์มแกะนะฮะ แล้วก็วิวสวยงามมากนะฮะ ก็จะเป็นระหว่างทางที่ จะไปดอยช้างนั่นนะครับผม นี่เป็นสวนลำไยฮะ มีปลูกลำไยด้วยนะฮะ กาแฟเรายังไม่เห็นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดกลางเต็นท์นะโอ้ยรถมา รถมารถมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะฮะ โอ้ลงเขาแคมปิ้งนะฮะ วันนี้ ปิดนะฮะ ว่าจะมากางเต็นท์ มันไม่เปิดนะฮะ ลงเขาแคมปิ้งนะฮะ ก็เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ ดูวิวฝั่งนี้ฮะ ฝั่งทิศอะไรไม่รู้นะฮะ มีสายสลิงนะครับเหมือนจะมี zipline นะฮะ จะมี zipline นะครับ วิวสวยนะฮะ สวยงามมากครับ เหมือนฝนจะตกนะฮะ แต่อย่าเพิ่งตกนะฮะ เพิ่งมาถึง ดูฮะ หมู่บ้านนะ ในหุบเขาฮะ โอ้บรรยากาศดีฮะ ข้างล่างร้อนนะฮะแต่ขึ้นมาข้างบนลมเย็นนะฮะ ลมเย็นอากาศดีมากเลยนะครับ โอเคนะฮะ เห็นหน้าไม่ได้ฮะดำฮะ จุดกางเต็นท์หลงเขาแคมปิ้งนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ 0810294652 นะครับ วันนี้ก็ ปิดนะครับแต่เรา จะลองเดินเข้าไปดูนะครับว่า ข้างในจะมี อะไรให้ดูมั่งนะครับหลงเขาแคมป์ นะฮะ ก็เป็นที่แคมปิ้งกางเต็นท์นะฮะมาพักผ่อนกันนะครับ ก็อยู่ติดๆกับ อาข่าฟาร์มวิวฟาร์มแกะนั่นเองนะครับแถวแถวหมู่บ้าน แสนเจริญใหม่นะครับ นี่ฮะเขาก็มี ซุ้มแล้วก็มี ชิงช้านะครับ ไว้ให้นั่งเล่นดูวิว ตอนเย็นๆกันนะครับสวยงามมากนะครับ ตรงนู้นนะครับน่าจะมี zipline นะครับ จุดปล่อย zipline นะครับ ก็น่าจะเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ดูนะฮะ ซุ้มที่ ให้แคมปิ้งก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ แต่เราจะขอเดินเข้ามาก่อนนะครับ เนี่ยมี จุดที่ รับ zipline ตรงนี้นะครับ วิวสวยงามตามท้องเรื่อง นี่นะฮะ
นี่จะเป็น zipline นะฮะ
จุด รับ zipline อยู่ตรงนี้นะครับ
ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่
โอ้โหไกลมากนะครับ zipline ที่ไกลมากนะครับ
สวยงามมาก
ดูนะฮะโอ้โห ด้านนู้นก็จะมี กระท่อม แคมปิ้งนะครับหลายๆจุดด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
นู่นครับ zipline
นู่นนะฮะที่เห็นนะฮะ
นู่นครับ ไหลมาถึงตรงนี้ฮะ
zipline นะครับ
นะ
วิ่งมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็กำลังสร้างกันอยู่นะครับ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ แต่เราก็ มาเห็นก่อนนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะฮะ ไว้คอยบริการด้วยนะครับ ช่วงบ่ายๆก็ แสงแดดฮะ ก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะฮะ มีห้องน้ำไว้คอยบริการอยู่ นี่ฮะ ด้าน ซ้ายมือนะครับ โอเคเรามานั่งพักกันนะฮะพัก ดูวิวกันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนนี้เราก็ออกมาจากเขาหลงแคมป์แล้วนะครับ ก็จะ ถ่ายวิวให้ดู กันนะครับ วิวที่ ถนนลอยฟ้านะครับหรือถนนบน สันดอยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มาชมกันอีกครั้งครับสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ ก็ต้องรอทางแคมป์เขาเปิดให้บริการอีกทีนะครับ เราก็จะมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขาหลงแคมป์นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ road trip ในครั้งนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบ road trip แบบผมนะครับ ก็สามารถตามมาได้นะครับ ที่ดอยช้างอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะได้เจอวิวสวยๆ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ